สุนัขเขาก็รักความสวย ถึงเป็นหมาแต่ก็รักความงาม เจ้านายก็คอยเฝ้าถาม เจ้าตูบตัวงามไปเสริมสวยกันไหม สุนัขของคุณพันธุ์ไหน เลี้ยงด้วยอะไรเราไม่ถาม แต่ถ้าพูดถึงความงาม ต้องรีบมาดู เรามีบิวตี้สี่ขา สี่ขาบิวตี้บิวตี้สี่ขา สี่ขาบิวตี้บิวตี้สี่ขา
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมพบกับดิฉันประภาพัฒน์ชุนหวรากร ในรายการ Beauty สี่ขา โดยศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษากระทรวงศึกษาธิการค่ะ คุณผู้ชมคะการที่เราเลี้ยงสุนัขนะคะ นอกจากจะให้อาหารและที่อยู่อาศัยแล้ว การใส่ใจในเรื่องของการอาบน้ำทำความสะอาดและตัดแต่งขน ก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากค่ะ เพราะว่าส่งผลกระทบโดยตรงต่อสุขภาพของสุนัขนะคะ และให้ลองสังเกตดีๆค่ะ สุนัขที่บ้านคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะไม่ใช่สายพันธุ์แท้นะคะ อาจจะเป็นสายพันธุ์ผสม ซึ่งจะมีวิธีการตัดแต่งขนที่แตกต่างออกไปค่ะ วันนี้รายการ Beauty สี่ขาของเรานะคะ จะนำเสนอวิธีการตัดแต่งขนสุนัขสายพันธุ์ผสมอีกรูปแบบหนึ่งค่ะ แต่จะเป็นรูปแบบไหนนั้นต้องลองถามกับวิทยากรของเราเลยค่ะ จากสถาบันสอนตัดแต่งขนสุนัข Dog to Home อาจารย์อนุพันธ์ธราดลรัตนากร และอาจารย์บอยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ตอนที่แล้วอาจารย์เรามีข้ามสายพันธุ์
ครับ
1ตัว อันนี้เป็นอีก1ตัวค่ะอาจารย์
วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเอาลูกยืนหน่อย โชว์กล้อง สังเกตว่า
ค่ะ
เขาจะสูง ตัวจะใหญ่
ตัวใหญ่ ค่ะ
ขนก็จะแบบ
หยิกหยิก
สีเห็นไหมไม่เหมือนกันเลย นี่ดำ
ค่ะ
แล้วอยู่ๆมาเทามาขาวอะไรเงี้ยนะครับ
แล้วก็มีหยิกบ้างตรงบ้าง
มีหยิก เป็นพันปราบเซียนเลย ดูจากกล้องนะครับ
ค่ะ
แต่ที่ยกตัวอย่างเอาสุนัขตัวนี้มาเนื่องจากว่านิสัยด้วย
ค่ะ
เป็นสุนัขตัวเฉพาะตัวนี้นะครับ ชอบรับสายเลือดที่ขี้หงุดหงิด
ค่ะ
แล้วก็ชอบแงบชอบกัด
อ๋อ ค่ะ คนตัดก็อาจจะได้รับอันตรายได้ด้วย
คราวก่อนมีบาดเจ็บสำหรับตัวนี้คือแงบเมื่อสักครู่ในอาบน้ำก็กัด
อ๋อ ค่ะ
เนื่องจากว่าเป็นพันธุ์ผสมอย่างที่บอก นิสัยอะไรก็ยังไม่นิ่งนะครับ
ค่ะ
วันนี้เลยจะนำเสนอเรื่องราวของการตัดขนให้มันสั้น เพราะอะไรครับ
ค่ะ
เพราะกลัวปัตเตอร์เลียนตัดยากกัด เพราะฉะนั้น
ตัดทีเดียวให้นานๆเลย
ต้องเร็ว ตัดทีเดียวให้นานๆนะครับ
ให้อยู่ได้นานเลย
และเทคนิคการตัดต้องเร็ว
ค่ะ
เอามาชมเลยอาจารย์เริ่มเลยแล้วกันนะครับ
เริ่มต้นใช้อุปกรณ์ค่ะอาจารย์ เบอร์อะไรคะ
เหมือนเดิม อันนี้เราใช้เบอร์ 7F นะฮะ ไถตัวนะครับ
ค่ะ ไถตัวนะคะ
ต้องไถแบบพิถีพิถันไม่ได้
ค่ะ
เนื่องจากว่าเรารู้ใจอยู่ว่าเขาอาจจะเดี๋ยวสักพักจะหงุดหงิด
หงุดหงิดได้นะคะก็ต้องรีบทำให้เร็วที่สุดนะคะ
เห็นไหมฮะ
อันนี้เป็นนะอาจารย์สุนัขของบางบ้านค่ะ จะมีนิสัยแบบว่าหงุดหงิดหรือว่าบางคนที่ไม่รู้จักเดินผ่านมาวิ่งเข้าไปกัดเขาเลยก็มี
ครับ ครับน่ากลัวแต่ตัวนี้อย่างที่บอกครับเอ๊ะแต่วันนี้แปลกนะ
ค่ะ
หรือว่าเขาไม่อยากมีคลิป
อ๋อ
ออก ภาพไม่ค่อยดีเขาเลยดูเรียบร้อยแต่จริงๆปกติแล้วฉกกัดนะครับขนาดอาบน้ำเมื่อกี้คนอาบบอกว่าโดนไปแล้วนะฮะ
ค่ะ อืม
ฝังเขี้ยวไปเลยนะครับ
แต่ยังไงเราก็ต้องระวังไว้นะคะ
ต้องระวังครับเพราะเรารู้นี่ฮะว่าเขาเป็นยังไง
ค่ะ
นะฮะแน่นอน
อาจารย์อย่างเช่นสุนัขที่ดุอย่างเช่นพันธุ์บางแก้ว หรือว่าพันธุ์ต่างประเทศที่มีสายพันธุ์ดุ
ครับ
อาเซเชียนอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์เวลาที่เราอาบน้ำดูแลตัดแต่งขนนี่เราต้องระวังเป็นพิเศษยังไงบ้างคะ
คือไอ้ระวังนี่ต้องระวังแต่อันนั้นเรารู้อยู่แล้วไง
ค่ะ
ว่านิสัยเขาเป็นยังไงเพราะสายพันธุ์เขานิ่งไงเขาก็อย่างบางแก้วก็จะกัดคนแปลกหน้านะครับอย่าง
อืม ค่ะ ค่ะ
รอตไวเลอร์มันก็ไม่ใช่ว่าจะดุแบบในทีวีทุกตัวนะครับปกติมันก็เรียบร้อยดีมันก็ไม่เป็นไรหรอกเงี้ยเรารู้นิสัยเราก็ทำมันได้
ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อ ค่ะ
แต่ไอพันธุ์ผสมนี่ร้ายกว่า
เรารู้หน้าไม่รู้ใจนะ
เราไม่สามารถประเมินจิตใจได้เลยเพราะสายพันธุ์เขาไม่นิ่งไงเรา
ค่ะ
ไม่สามารถรู้เลยว่า จะกัดตอนไหนใจเขาเป็นยังไง
อื ม
แต่ถ้าเป็นพุดเดิ้ลเป็นชิสุเราประเมินออกเพราะ 100ตัวนิสัยเหมือนกัน
ค่ะ อา เราจะพอรู้
เพราะว่า มันจะพอรู้นะมันมาจากสายเลือดแต่ตัวเนี้ย
นะคะ ก็อย่างที่บอกว่าต้องสร้างความใกล้ชิดตั้งแต่แรกพอเจ้าของจูงมาที่ร้านเราต้องประเมินก่อนอาจจะมีการพูดคุยลูบคลำเบื้องต้นก่อนนะคะ
ครับ หมาเห่าไม่กัด
อา
อันเนี้ยไม่เห่าไม่พูด
แต่กัดเจ็บ
เวลากัดกัดเลยมาแสดงว่า
<chuckles>
มาดูฮะอาจารย์บอยจะทำไวมากเพื่อที่จะ
ค่ะ จะรีบนะคะ
คือเรารู้ว่าเวลาที่เขาจะมีสมาธิอยู่กับปัตเตอร์เลียนน้อยมากและมันนับถอยหลังลงทุกทีทุกทีทุกที
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับ
ต้องรีบทำให้เร็วที่สุดนะคะ เราใช้แบตเตอรี่ใบมีดเบอร์เดียวกันนะคะไถทั้งตัวเลย
เบอร์เดียวกันไถไปเลยครับต้องใช้ความไวนิดนึงวิถีพิถันแล้วสังเกตว่าเราจะเว้นส่วนหัวไว้ส่วนท้ายเพราะสุนัขที่ดุสุนัขที่ขี้รำคาญเขาไม่ชอบให้จับอะไรตรงหัวนะครับเราก็จะทำในส่วนที่ไกลจากหัวเขาก่อน
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะเริ่มต้นที่ตัวก่อนแล้วก็ลงมาที่ขานะคะ
ครับ
ก็ต้องประเมินนะคะว่าสุนัขข้ามสายพันธุ์ของเราเนี่ยอาจจะมีลักษณะขนที่แตกต่างกันไป
ครับ
เลือกใช้ใบมีดที่แตกต่างกันนะคะ
มัน พวกนี้ทำเป็นแฟนซีค่อนข้างลำบาก
อืม
อย่างที่ผมบอกว่าขนก็สีขนก็ไม่เท่ากันเห็นไหมฮะกระดำกระด่างมีสีดำมีสีขาวมีสีเทาถ้าไปทำเป็นแฟนซีมันยิ่งเหมือนกับมันรกอ่ะยิ่งไปทำเป็นเกลียวเป็นควันเป็นซอยอะไรที่เราทำเนี่ยฮะมันก็จะมองไม่เห็นอันนั้นต้องสีเรียบๆสีขาวๆสีน้ำตาลอะไรอย่างนี้นะครับแต่อันนี้สีก็
ค่ะ อ๋อ ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ไม่ชัดเจนลักษณะโครงสร้างก็ไม่สวยเท่าที่ควร
ค่ะ
มีทรงเดียวเท่านั้นแหละฮะ
อืม ค่ะ
ก็คือไถ
ใช้หมดเลยนะคะ
เหมาะแก่การใช้งานมากกว่าที่จะทำเป็น เรื่องราวเป็นทรงอย่างอื่นนะครับ
ค่ะ อาจารย์แล้วถ้าลูกค้าค่ะจูงแบบนี้มาที่ร้านเราเลยเราไม่รู้สายพันธุ์แน่นอนอย่างเงี้ยค่ะเราจะประเมินราคาได้ยังไงคะอาจารย์
ดูจากไซส์ครับดูจากไซส์ฮะ
อืม
ดูมากดูน้อยไม่สามารถขึ้นราคาได้นะครับ
ค่ะ
ก็คือดูจากไซส์เลยไซส์นี้ก็
อ๋อ ค่ะในการดูแลอาบน้ำตัดแต่งขนนะคะ
450นะฮะ ครับโดยประมาณ นิดนึงนะฮะถ้าสุนัขดุดุหรือว่าสุนัขที่มาหาเราโดยที่เรายังไม่รู้ว่าเขานิสัยอย่างไร
อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับเราจะประเมินดูจากลักษณะเวลาเจ้าของเขาอุ้มมา
อ๋อค่ะ
เราจะไม่เดินไป อุ้มจากอกเจ้าของเขานะครับเพราะว่าสุนัขที่อยู่บนอกเจ้าของถือว่าเป็นพื้นที่ที่ปลอดภัยที่สุด
อืม ค่ะ อ๋อ
นายอุ้มอยู่เนี่ยเขาใหญ่สุดคือตัวเขาจะไม่กลัวใครเลย
ค่ะ ค่ะ
แม้กระทั่งชิวาว่าก็สามารถกัดเราได้
อ๋อ
ถ้าถูก เจ้าของเขาอุ้มอยู่
ค่ะ
นะครับเราจะกำหมัดหลวมๆนะฮะกล้องดูนะฮะกำหมัดหลวมๆ
ค่ะ
ให้น้องหมาเขา เนี่ยเขาดม
อ๋อให้คุ้นเคยกับกลิ่นเราก่อนเบื้องต้น
ให้ดมก่อนถ้าเขาไม่เป็นอะไรปุ๊บก็ค่อยๆลูบหัว
อ๋อ
อย่างเงี้ยฮะ
ค่ะเป็นการความปลอดภัยด้วยเนาะบางทีเรานิ้วเข้าไปอาจจะกัดนิ้วเราก่อนได้นะคะ
ครับ ใช่ อยู่ๆจะไปอุ้มเลยไม่ได้
ค่ะ
นะฮะต้อง
อย่างนี้ใช้ได้กับสุนัขทุกสายพันธุ์เลยบางทีเราเดินห้างสรรพสินค้าหรือว่าไปตามที่ต่างๆจะเจอเดี๋ยวนี้คนจะอุ้มสุนัขมาเที่ยวอย่าเข้าไปจับ
อย่าอุ้มทันทีแม้ว่าจะเป็นสุนัขที่น่ารัก
อืม ค่ะ
อย่างชิวาว่าเนี่ยผมเคยโดนชิวาว่า
อืม
กัดตรงนิ้วโป้งนะฮะ
อาจารย์ทั้งที่เป็นสุนัขที่ไม่ดุเลยสายพันธุ์เขาไม่ค่อยดุ
โดยสายเลือดเขาไม่ดุแต่มันก็มีบ้างที่จะงับจะอะไรเพราะว่าเขาถูก
ค่ะ อ๋อ
เขานึกว่าเราจะไปทำร้ายเจ้าของเขาไง
ค่ะ
เจ้าของเขาอุ้มเขาอยู่ใช่ไหมฮะเราเดิน
เขามีสัญชาตญาณในการปกป้องเจ้าของอืม
ป้องกันตัวครับมีฮะมี
ค่ะก็ต้องระวังไว้อันนี้ก็เตือนถึงน้องๆเด็กๆด้วย
ครับ
นะคะบางคนดูในทีวีค่ะอุ๊ยน้องหมาน่ารักมากพอเจอตัวจริงอยากจะไปเล่นนึกว่าเป็นตุ๊กตา
ไม่ได้นะครับผู้ปกครองต้องแนะนำด้วยนะฮะต้องไม่ได้เลย
ค่ะ ใช่เพราะว่าเจอในข่าวมีเยอะนะคะที่น้องเด็กๆเดินต่อแตะน้องก็มีอุบัติเหตุแบบนี้เกิดขึ้น
ครับ ให้คิดไว้ว่าสุนัขเป็นสัตว์
ค่ะ
เป็นสัตว์ที่เป็นนักล่า
อืม
เมื่อก่อนสืบเชื้อสายมาเมื่อก่อนเขาเป็นสุนัขจิ้งจอกสุนัขอะไรที่เขามีสัญชาตญาณของการเป็นนักล่า
ค่ะ ค่ะ
นั่นหมายความว่าไม่ว่าเขาจะ วิวัฒนาการจะผ่านไปแค่ไหนจนเขามากลายเป็นสุนัขที่น่ารักแต่โดยลึกโดยสายเลือดโดยสัญชาตญาณก็ยังเป็นนักล่าอยู่
อืม ค่ะ ก็ยังมีความดุร้ายอยู่ลึกๆอยู่เหมือนกัน
บางทีมันซ่อนอยู่มันอาจจะไม่ใช่ดุร้ายแต่มันมีสัญชาตญาณของการเป็นนักล่าอยู่
ค่ะ อืม
สัญชาตญาณของการเป็นจ่าฝูงอยู่
ค่ะ
เวลาถามว่าทำไมสุนัขกัดเด็ก
ค่ะ
เขามักจะ กัดมักจะทำร้ายกับสิ่งที่เขาประเมินแล้วว่าเป็นเหยื่อ
อ๋อดูอ่อนแอกว่าเขาอืม
ดูอ่อนแอกว่านะครับเด็กวิ่งไปวิ่งมาเขาก็สามารถที่จะกระโจนไปกัดไปทำร้ายได้
ค่ะ อ๋อ หรือบางทีสุนัขตัวใหญ่ค่ะเขาไม่ได้ตั้งใจจะกัดอาจจะแค่หยอกล้อแต่น้องของเราลูกเราอาจจะตัวเล็กไงคะพอกระโจนไปปุ๊บน้องก็ล้ม
แม้ว่าเขาจะเป็น เขา
ก็อาจจะเกิดอันตรายได้
ไม่ค่อยชอบเด็กอะ สุนัขตัวใหญ่ๆไม่ค่อยชอบเด็ก
อืม ค่ะ อ๋อ ก็ต้องระวังด้วยนะคะ
ก็จะรู้สึกรำคาญ
ก็เตือนถึงผู้ปกครองด้วยนะคะในการที่เลี้ยงสุนัขอยู่ บางคนอาจจะคิดว่าสุนัขในบ้านเราปลอดภัย แต่บางครั้งหลุดสายตาไปก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุกันได้นะคะ
ผมกำลังแปลกใจกับ เอ้าเห็นไหมฮะเริ่มแล้วฮะเริ่มแล้วฮะเห็นไหม
อุ๊ย
เห็นไหมฮะนี่คือแต่กล้องจับไว้จะได้เห็นว่าเขาเริ่มละ
แล้วเราจะมีวิธีการควบคุมน้องหมายังไงนะคะ
ควบคุมข้างหลังฮะ
ข้างหลังเหมือนการนวดเมื่อเราจะสอนในตอนต่อๆไปนะคะ
จับเหมือนที่ครูบาจับ ไอ้ตรงนี้ไม่ใช่นวดนะฮะที่จับตรงแบบนี้เพราะว่าเป็นการเตือน
ค่ะ
ว่าอย่าหยุดเขาอ่ะ
อ๋อบอกให้หยุด
คือเหมือนกับแม่หมาเวลาลูกหมาดื้อๆเขาจะแม่หมาจะไปคาบตรงคอ
ค่ะ คาบที่คออ๋อ
นี่เหมือนกันครับเราก็เรียนแบบสัญชาตญาณเขา
ค่ะ น้องหมาก็จะหยุด
เห็นไหมฮะ เขาเริ่มแล้วเห็นไหมครับ
นะคะ อืม
นับถอยหลังแล้ว
ค่ะเขาเริ่มรำคาญแล้วนะคะ
เริ่มแล้วฮะเริ่มแล้ว
ซึ่งบางครั้งนะคะเราอาจจะไม่คุ้นเคยกับน้องหมาหรือบางทีมาตัดขนครั้งแรกเขาก็จะมีอาการหงุดหงิดได้
นี่เขาเตือนนะ
ค่ะ
แต่อาจารย์ของเราใจดีสู้น้องหมาไม่กลัว
ค่ะ ก็ต้องรีบตัดให้เร็วขึ้นนะคะ
<laughs> นะ
แต่ว่าความปลอดภัยก็สำคัญนะคะอาจารย์อุปกรณ์ที่เราใช้จะมีความคมอยู่ด้วย
ครับ ต้องชำนาญ ต้องคมด้วยต้องชำนาญด้วยแล้ว
ค่ะ
รู้จังหวะพอเขาจะกัดใช่ไหมฮะเราก็จะไม่หนีไม่อะไรเราก็กลับไปทำในส่วนไกลๆตัวเขา
อืม ค่ะ
นะฮะ ดีฮะตัวนี้ลุ้นได้เป็นตัวอย่างให้คุณผู้ชมเห็นว่า
อืม
ไอ้ความน่ารักความสดใสของน้องหมาบางทีไม่ได้ต้องค่อยๆดูเห็นไม่เห่าอย่างนี้ล่ะโอ้โหเวลากัดแล้วก็
ถ้า ค่ะ ค่ะ อืม
เอาเรื่องเหมือนกัน
ค่ะ
ครับ
ก็ต้องระวังเรื่องความปลอดภัยด้วยนะคะ
หัวจะทำได้หรือเปล่าครับเนี่ยเริ่มส่งอาการแล้วเนี่ย
ค่ะ
นะฮะ
อาจารย์อย่างน้องหมาข้ามสายพันธุ์บ้านเราเนี่ยมีเยอะมากเลย
ครับ
บางทีอุ้มมาเนี่ยเราประเมินไม่ได้ว่าสายพันธุ์ไหนเลย ช่างจะมีวิธีการในการตัดแต่งขนยังไงคะอาจารย์
ก็ยึดเอาแบบที่เราเรียนมาเลยครับ
อ๋อ
ยึดเอาแบบที่เราเรียนมาถ้าเป็นพุดเดิ้ลมันก็ต้องเข้าสู่กระบวนการว่าใช้เบอร์อะไรตัดแบบไหนถ้าเป็นชิสุ
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็ตามมาตรฐานเลย
อืมดูที่ใกล้เคียงกับมาตรฐานแล้วก็นำไปประยุกต์ดัดแปลงนะคะ
นะครับ ใช่ ดูจากเส้นขนนะฮะดูจากเส้นขนเป็นหลักถ้าขนหยิกเราก็ใช้ใบมีดเบอร์4ไถตัวถ้าขนตรงๆหยักโศกเราก็ใช้เบอร์ 5/8 HT
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ไถตัวอย่างที่ได้สอนไปแล้วนะครับดูจากเส้นขนเป็นหลัก
อ๋อ ค่ะ แต่อย่างการไถเท้าอุ้งเท้า
อย่าง พวกนี้ใช้เบอร์ 15เบอร์ 15ทุกสายพันธุ์นะ
ต้องทำทุกสายพันธุ์เหมือนกัน นะคะ ส่วนการตัดแต่งที่ใบหน้าก็ขึ้นอยู่กับทรงของใบหน้าด้วยให้เข้ากับน้องหมา
ครับ บางทีเขาก็ไถปากไปเวลาทานอะไรไม่เลอะ
ค่ะ
เจ้าของชอบหรือถ้ามันไม่ได้จริงก็ซอยเป็นหน้าหมีไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
มีไม่กี่แบบ
ค่ะ
แต่ตัวนี้ไม่มั่นใจว่าจะทำหน้าได้หรือเปล่า
เขาอาจจะหงุดหงิดนะคะ
เพราะเขาเริ่มหงุดหงิดแล้วนะฮะเริ่มหงุดหงิดแล้ว แต่ก็ยังให้โอกาสอยู่นะฮะ
ค่ะ
เพราะถือว่าออกทีวีมา
อืมตอนนี้เริ่มมาใกล้นะคะที่บริเวณศีรษะแล้วนะคะ
ครับ
ก็ใช้ใบมีดเบอร์เดิมนะคะ ไถต่อมานะคะ
ยอมไหมฮะ แป๊บหนึ่งนะลูก การตัด แล้วก็การพูดคุย
ค่ะ
กับน้องหมาที่หงุดหงิดแบบนี้
อืม
จะทำให้เขาใจเย็นขึ้นนะฮะตัดไปคุยไปใจเย็นๆลูกใจเย็นๆไม่นะ
อื ม ค่ะใกล้จะเสร็จแล้วไม่เจ็บ
ไม่เจ็บอะไรเงี้ยครับเขาก็จะประวิงอารมณ์ของเขาไปได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งตัวอย่างอันนี้ดีมากเลยที่เอามานะดูหงุดหงิดอะไรเงี้ยท่านผู้ชมจะได้เห็นตัวอย่างว่า
น้องหมาไม่ได้เชื่องทุกตัวนะ
มันไม่ใช่อย่างที่เราคิด มันไม่ใช่อย่างที่เราคิดนะฮะ
ค่ะ
ต้องใช้ประสบการณ์เอาละตอนนี้
มาที่ใต้คอค่ะ
ช่วงใต้คอ จะกัดหรือเปล่าฮะลองดู จารย์บอยก็คงไม่กลัวฮะตุ้มๆต้อมๆจริงๆดุกว่านี้ก็เจอมาเยอะแล้วฮะ
ค่ะ อ๋อ
จับหูจับผมเงยหน้าขึ้นนะฮะแม้ว่าเขาจะกัดปุ๊บเราก็ควบคุมตรงนั้นตรงมือ
ค่ะ อ๋อ อันนี้ก็เป็นเทคนิคนะคะในการควบคุม
เนี่ยยึดไว้เขาไม่เจ็บนะแต่บางทีว่าเวลาเขาจะฉกหรือกัดทำไม่ได้เพราะเรา
ค่ะ
จับตรงท้ายทอยไว้นะฮะ
อื ม ค่ะ
เงี้ยเริ่มแล้วเห็นไหมเริ่มแล้วเริ่มถ้าใครเห็นกล้องเริ่ม
แง่งแง่งแง่งนะคะ
ยิงแง่งๆแล้วฮะแต่ว่าควบคุมโดยการกระตุกข้างหลังนะฮะกระตุกข้างหลังไว้ให้เขารู้ว่าอย่า
ค่ะ อืม ค่ะ
นี่ชัดเจนมากตัวเนี้ยผลของการที่ เป็นสุนัขที่ผสมโดยที่ไม่รู้พ่อแม่เป็นใครอะไรไงเนี่ย
ค่ะ อืมอาจจะปล่อยให้ผสมเองตามธรรมชาตินะคะ
นี่แหละอารมณ์มันไม่นิ่งอย่างนี้แหละไม่รู้ว่าเขานิสัยแบบไหน
อืม
เนี่ยชัดเจนมากสำหรับตัวนี้
ค่ะ
การเลี้ยงดูก็สำคัญ
อืมใช่ บางทีเราไปตีน้องหมาอาจารย์บางคน
อาจจะมีประสบการณ์ที่เลวร้ายมา
ใช่ เขาก็จะฝังใจแล้วสร้างความดุร้ายให้เขาด้วยนะคะ อาจารย์มีความเชื่อเขาบอกว่าน้องหมาที่กินหวานจะดุ
กินอะไรนะฮะ
กินหวานกินรสชาติหวานจะดุอันนี้จริงไหมคะอาจารย์
ผมว่ามันจะอ้วนมาก
อ๋อ <laughs> จะสร้างความอ้วนให้น้องหมา
กินน้ำข้าวอะไรเงี้ย ก็
อืม
ไม่เคยเจอกับตัวนะ
ไม่เกี่ยวใช่ไหมคะ
ผมคิดว่าไม่น่าจะเกี่ยวเพราะผมไม่เคยเจอกับตัวเลยนะฮะ
อืม
เพราะมันจะดุเท่าที่เราประเมินเราเจอมามันก็ดุจากสายเลือด
ค่ะ
ดุจากการเลี้ยงดูดุจาก
อ๋อ
ความหวาดระแวง
ค่ะ
เคยถูกตีเคยถูกคนนั้นทำร้ายก็จะดุกับคนนั้น
อืม ค่ะ หรือความเครียดถ้าน้องหมาถูกขังในกรงนานๆอันนี้ก็สร้างความดุร้ายได้เช่นกันนะคะ
ฮะ สุนัขก็เหมือนคนนี่แหละ
ค่ะ แต่ก่อนเลี้ยงค่ะแนะนำว่าให้หาข้อมูลก่อนเบื้องต้นแต่ละสายพันธุ์ว่ามีลักษณะนิสัยยังไงบ้างเราต้องดูแลน้องหมายังไงบ้างนะคะเพราะว่าสุนัขก็เป็นสิ่งที่มีชีวิตอีกชนิดหนึ่งค่ะที่ต้องการการดูแลนะคะ
ครับ
เรื่องอาหารเรื่องที่อยู่เรื่องของสุขภาพสำคัญมากๆ เพราะสุนัขอยู่กับเราตลอดเวลาค่ะอยู่ในบ้านเราด้วยนะคะ เราไปกอดไปหอมเนี่ยอาจจะมีเชื้อโรคเข้ามาได้ถ้าน้องหมาสะอาดเราก็มีสุขภาพดีด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
ทรงนี้ถ้าเปรียบเทียบกับคนก็เป็นทรง
ค่ะ
skinhead อารมณ์ประมาณนั้นอารมณ์ทรงรอดอ
ค่ะ
ทรงนักเรียนอะไรประมาณนั้นนะฮะ
ก็จะดูแลรักษาได้ง่าย
จะเหมาะกับผู้ชายจะเหมาะกับอะไรอย่างนี้
ค่ะ
เอาละ แต่ต้องไถเท้านะครับอันนี้เราจะไถเท้าซึ่งขนที่เท้าซอกเท้าเขายาวมากนะครับ
ก็ ค่ะ อืม
ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาจะยอมให้ไถเท้ามากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวจะลองดูนะฮะเดี๋ยวต้องลองดู
ค่ะ
สบายฮะเจ้าของก็สบาย
อืมไม่ต้องดูแลรักษาเยอะนะคะ ถ้าเราไถแบบนี้
ดูแบบนี้ไปร้านตัดขนเขาไม่ค่อยรับ
ค่ะ
เขาเห็นมันแง่งๆปุ๊บเขาส่งกลับเลย
อ๋อ ค่ะ แต่ว่าจำเป็นนะคะอาจารย์บางคนบอกน้องหมาดุเราไม่ยุ่งเลยขังไว้ในกรงให้อาหารอย่างเดียวอันนี้ก็ไม่ดีเช่นกัน
ไม่ดีครับไม่ดีไม่ดีถ้าไม่พร้อมอย่าซื้อน้องหมาถ้าไม่มีเวลาก็อย่าซื้อน้องหมาเพราะน้องหมาจะอยู่กับเราอย่างน้อย
อืม ค่ะ ค่ะ
10-15 ปี
ใช
นะฮะเป็นอย่างน้อยเนี่ยยิ่งอายุยืนก็18
่
ปีอย่างเงี้ย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าไม่มีเวลาดูแลเขาอย่าซื้อมาเลี้ยงเลยสงสาร
อืม ค่ะใช่
สงสารเขาแล้วก็สงสารคนเลี้ยงด้วยนะ
ค่ะ ต้องใส่ใจดูแลนะคะ อาจารย์อย่างโรคที่พบบ่อยๆในน้องหมาทั่วๆไปเนี่ยค่ะอาจารย์คือโรคอะไร
โรคฮิตมากๆของน้องหมาก็คือการที่ปล่อยให้เห็บหมัด
ค่ะ อืม
กัด เขาก็จะเป็นโลหิตจาง
ค่ะ โลหิตจางขาดเลือด
แล้วก็จะเสียชีวิตขาดเลือดไปในเวลารวดเร็วนะครับไม่ใช่นานเลย
อ๋อ ซึ่งเราอาจจะยังไม่ทันสังเกตเห็นนะคะ
ใช่สังเกตง่ายๆตรงที่เวลาเปิดตรงเหงือกถ้าเหงือกซีดเนี่ย
ค่ะ แสดงว่าใกล้เป็นแล้วนะคะ
เป็นแล้วนะฮะถูกเกิดจากการถูกเห็บหมัดกัดเป็นเวลานานๆ
อืม
อันที่สองก็คือ
ค่ะ
เริ่มแล้วฮะ
ค่ะ ก็ต้องระวังด้วยนะคะ
เขาไม่รู้จักเรื่องไงอาจารย์บอยแห่ง Dog to Home นะ สงสัยเขาไม่รู้จักนะ
อืม
<laughs> เขาขู่
อันนี้เราก็จะมีวิธีการนะคะในการควบคุม
นี่เราจะไถเท้าเห็นไหมฮะวิธีการล็อกฮะดูดีๆนะฮะล็อกขาหน้ามาอยู่ขาหลังไถยังไง
ค่ะ อืม
นี่ถ้าเกิดเราไปอยู่ด้านหน้าเขาแล้วจับขาหน้าเขาเพื่อจะไถนะเรียบร้อยฮะกัดเลยฮะ
ค่ะ อาจจะ กัดเลย
กัดมือหรือกัดหน้าเนี้ย
นะคะ
นั้นเข้าหาเขาตัวนี้ก็เข้าข้างหลังแล้วก็ล็อกจากข้างหลัง
ค่ะ
เดี๋ยวสักพักฮะ ตอนนี้ขู่ครั้งที่สอง สักพักนี่เขาจะแว้งมาหมดเลยฮะไม่ว่าปัตเตอร์เลียนมือไม้ไปหมดฮะ
อืม อ๋ออย่างนี้ก็ต้องระวังด้วยนะอาจารย์บางทีเราถือเครื่องมืออยู่
ไวมาก
เขาสะบัดมาเนี้ยก็อันตรายด้วย
เขา อันตราย
นะคะ
นะฮะนี่เขาเตือนครั้งที่สองแล้วฮะเหมือนนั่นแหละ
ค่ะ ก็ต้องระวังนะคะ อันนี้ก็ไม่แนะนำให้ลองทำที่บ้านนะอาจารย์
อ๋อต้องประสบการณ์สูงอย่างอาจารย์บอย
ค่ะ
สถาบันด็อกทูโฮมเราก็มีประสบการณ์ในการควบคุมสุนัขสูงแล้ว
ค่ะ
รู้จังหวะรู้ใจโดยเฉพาะตัวนี้ก็ปั้มกันมาหลายรอบแล้วฮะมาหลายครั้งแล้วแต่ก็ไม่วายที่จะเป็นอย่างนี้นะฮะ
อืม ค่ะ แต่ก็ยังดุอยู่นะ อืม
ไม่วายดูหน้าฮะดูหน้า
เตรียมค่ะอ้าปากรอละ
โอ้โห ถ้าเป็นคนนี่ก็ ประมาณ ผู้นำม็อบอันนั้นนั่นนั่นนะ เห็นไหมฮะ
ต้องระวังนะคะ อยู่บ้านเขาเป็นแบบนี้ไหมคะอาจารย์
น้องหมานะฮะ
ค่ะ
เราไม่ทราบเหมือนกันเพราะว่าเราไม่ใช่หมาของเรา
อ๋อ
เป็นของลูกค้านะครับที่เขามา
บางทีจะเคยเห็นบ่อยๆว่าอยู่บ้านไม่ดุเลยไม่กัดเลยแต่ทำไมพอออกมาข้างนอกนิสัยเปลี่ยนหรือไม่อยู่กับเจ้าของนิสัยเปลี่ยน อันนี้ก็มีเหมือนกัน
บางทีอยู่กับเจ้าของ
ค่ะ
ดุร้ายมาก
อ่า
พอมาตัดร้านตัดขนเชื่องก็มี
ค่ะ อ๋อ
ก็หลายแบบ
ค่ะ
แต่ตัวนี้เข้าใจว่าไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็คงเป็นอย่างนี้แหละ นะฮะ
อย่างที่บอกว่าเป็นเพราะว่าสายเลือดด้วยนะคะไม่แท้ด้วยจะมีการผสมกับสุนัขสายพันธุ์อื่นๆมาด้วยนะคะ
ครับ
ก็เป็นวิธีการนะคะสำหรับสุนัขสายพันธุ์ผสมที่เราพบได้บ่อยครั้งในประเทศไทย
ขนาดแง้มแล้วนะขนาดแง้มแล้วนะอาจารย์บอยยังไม่สนใจนะฮะ ยังยืนยันที่จะตัดต่อนะครับ โอ้
อย่างที่บอกอาจารย์เพราะเป็นผู้ชายด้วยค่ะถ้าเป็นผู้หญิงนี่อาจจะถอดใจแล้วค่ะอาจารย์เลิกแล้ว
ครับ ขาฝั่งนู้นลองดูนะครับ
ค่ะจะเห็นว่าเนียนขึ้นแล้วนะคะจากที่มีขนเยอะๆนะคะ
เสียงของปัตเตอร์เลียนก็มีส่วนทำให้เขารำคาญเขาไม่ชอบ
ค่ะ ได้ อย่างนี้เราต้องดูด้วยไหมคะอาจารย์ว่าน้องหมาที่เราอาบน้ำตัดขนเนี่ยได้ฉีดวัคซีนกันพิษสุนัขบ้าหรือเปล่า
ใช่นี่เดี๋ยวผมคงต้องช่วยอาจารย์ละผมจับ
ค่ะ
นะครับต้องยึดละถ้าไม่ได้ต้องช่วยกันจับ ไม่ต้องกลัวนะลูก
แบตเตอรี่เริ่มมาใกล้ที่ช่วงหน้านะคะ อาจจะสร้างความรำคาญในเรื่องของเสียงด้วย
นะฮะ เขาเช็คบิลรวม คือเขาไม่ยอมกัดอาจารย์บอยแล้วก็พอผมมาปุ๊บก็เช็คบิลรวมเลย2คนนะฮะ
ทีเดียวเลย <laughs> ต้องระวังด้วยนะคะ
ต้องเข้าใจเขาอะ ไม่เป็นไรลูกนะ
ไม่ใช่เฉพาะสุนัขสายพันธุ์ผสมนะคะบางทีพันธุ์แท้บางตัวก็เป็นเช่นเดียวกันนะคะอาจจะมีความดุร้ายขึ้นมาได้
ได้ ครับ
ก็ต้องระวังด้วยนะคะ
แต่ว่า เท่าที่ประเมินดูจากการตัดมาถึงนาทีนี้แล้วเนี่ยตอนนี้เขายอมแล้วฮะ
ค่ะ อืม
ยอมที่จะ ให้อาจารย์บอยทำอะไรได้แต่พอสมควรสุนัขเนี่ย
ค่ะ
เขามีการวัดเชิง ขู่ครั้งที่แรกครั้งที่สองนะครับแล้วเขาก็เริ่มรู้แล้วว่าคือเขาแข่งกันถ้าเขาเรียนรู้ว่าอาจารย์บอยกลัวเขาครั้งต่อๆไปจะทำไม่ได้แต่เขาเรียนรู้แล้วว่าคนคนนี้เอาจริงเขาก็เรียนรู้ครับสุนัขเขาก็จะหยุด
อืม เหมือนลองเชิงก่อน ค่ะ ค่ะ อ่า อืม ค่ะ อ๋อ
สุนัขจะกลัวจ่าฝูง เพราะฉะนั้นเขาก็คงประเมินแล้วว่าอาจารย์บอยเป็นจ่าฝูงแล้วล่ะเขาก็เลยยอมนะไม่งั้นป่านนี้ไม่ได้นะ
ค่ะ อืม ค่ะ เป็นอีกหนึ่งเทคนิคนะคะอันนี้ ไม่สามารถ
ชั่ว โมงนี้นะฮะเทปนี้เนี่ยอยากจะให้เรียนรู้เรื่องราวของ สุนัขที่ดุร้าย
ค่ะ
สุนัขที่เป็นพันธุ์ผสมการประเมินพฤติกรรมของเขาการจับการ
ค่ะ
control นะฮะ
อืม
เวลาเขาดื้อเวลาเขาดุเนี่ย
ค่ะ
จะสั่งการเขายังไงจับ
อืม
ข้างหลังดึงกระตุกยังไงนะฮะ
ค่ะ
นี่ยอมแล้วพิ้วหลับตาไม่ขู่ละ
อื ม นะคะ เริ่มมาที่ช่วงคอนะคะ
ครับ สบายแล้วฮะ
ก็จะไถให้สั้นเลยนะคะ
ปัตเตอร์เลียนไถไม่ย้อนนะครับ
ค่ะ
ตั้งแต่เราทำมาหลายๆเทปเนี่ยเรายังไม่เคยย้อนปัตเตอร์เลียนนะครับมันจะด่าง
ต้องตามแนวเส้นขนนะคะ
ตามแนวขนฮะต้องตามแนวขนนะครับ
เพราะว่าถ้าเราย้อนนี่อาจจะไม่เรียบเป็นขั้นๆได้นะคะอาจารย์ถึงตรงบริเวณหน้าเราตัดยังไงดีคะอาจารย์
หน้าก็คงต้องใช้กรรไกรซอยแหละครับแต่ว่าเขาจะยอมหรือเปล่าเดี๋ยวผมสรุปนิดนึงนะฮะ
ค่ะ
สำหรับสุนัขพันธุ์ผสม ไม่ว่าจะเป็นผสมอะไรมานะครับแม้ว่าเวลาคุณอยู่กับคุณเขาจะ ไม่ดื้อไม่ว่าไม่อะไรเลยเป็นสุนัขน่ารักแต่ก็อย่าลืมว่าอาจจะมีสายเลือดที่มันซ่อนอยู่เป็นความดุร้ายเป็นอะไรแฝงอยู่ก็ได้นะครับก็อย่าเพิ่งไว้วางใจนำไปตัดขนก็ต้องบอกกับเจ้าของ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม
ผู้ตัดหรือช่างตัดขนนะครับ
ค่ะ
หรือว่าช่างตัดขนที่ดูรายการนี้อยู่ก็ต้องหัดประเมินนะครับถ้าพันธุ์ผสมเห็นเงียบๆก็อย่าไว้วางใจก็ค่อยๆจับค่อยๆทำดูนะครับ
ค่ะ
แนะนำว่าเป็นทรงแบบนี้เลยคือไถเกรียนไปเลยถ้าดุร้ายเนี่ยทำเป็นทรงทั่วๆไปแล้วมันยาวเร็วเดี๋ยวก็ต้องมาล้านอีกนะครับก็อาจจะไม่เหมาะ
ค่ะ ค่ะ
นานๆตัดทีจะดีกว่านะครับโดยใช้เบอร์ 7F ไถทั้งตัวครับแล้วตามด้วยกรรไกรซอยอย่างที่ทำอยู่
ค่ะ
วันนี้ชัดเจนมากก็คือเขาดุร้ายเขามีการวัดประลองกำลังกับอาจารย์นะฮะว่าเขาไม่ยอมนะอย่าเข้ามานะฮะอาจารย์ก็ใช้วิธีควบคุมกระตุกที่คอ
ค่ะ อืม ค่ะ
ขู่ถึง2ครั้งนะฮะยื้อกัน2ครั้ง
อืม ค่ะ
พอเขาเห็นว่าอาจารย์เอาจริงเขาก็ลดบทบาทเขาลงกลายเป็นสุนัขเชื่องๆตัวหนึ่ง
ค่ะ เขาก็ยอมนะคะ อื
นะครับ
ม
ก็ ชัดเจนในวันนี้นะครับ
ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะเราก็ได้เรียนรู้การตัดขนนะคะของสุนัขสายพันธุ์ผสมนะคะซึ่งแต่ละตัวค่ะจะมีลักษณะเฉพาะที่แตกต่างกันนะคะเราต้องประเมินจากลักษณะขนนะคะและรูปร่างของสุนัขด้วยในการตัดแต่งขนค่ะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณสถาบันสอนตัดแต่งขนสุนัข Dog to Home นะคะและวิทยากรของเราค่ะอาจารย์อนุพันธ์ธราดลรัตนากรและอาจารย์บอยค่ะขอบคุณค่ะ ในครั้งหน้านะคะสำหรับคุณผู้ชมค่ะที่ติดตามชมรายการของเรามาตั้งแต่ต้นนะคะเทปต่อไปห้ามพลาดเลยค่ะเพราะว่าถือเป็นขั้นตอนสุดท้ายที่สำคัญมากๆในการนวดคลายเครียดนวดกดจุดให้กับสุนัขนะคะพลาดไม่ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะรายการ Beauty สี่ขาต้องขอลาไปก่อนค่ะพบกันได้ใหม่ในครั้งหน้าสวัสดีค่ะ